สวัสดีค่ะ คุณติ๊กดอกไม้และหัวใจนะคะ เปิดเพจไว้ตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย ลงเรียน เรียน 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 ชอบเรียนนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้าเรียนเลยอะเรียนกับครูตีน่า ก็ลงเรียน ก็ไม่มีเวลาเข้าเรียน เรียนกับครูจอย ก็ไม่มีเวลาเข้าไปเรียนอีก เรียนกับน้องปุ๋ยกับครูปุ๋ย ก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าไปของน้องปุ๋ยไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะ ไม่ได้เข้าไปดู เข้าไปทำ เข้าไป แต่มันคอมพิวเตอร์ที่บ้านเรากับที่นี่มันไม่เหมือนกัน มันโปรแกรมเหมือนโปรแกรมมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเรียนกับครูตีน่าก็ไปเรียนย้อนหลังได้แค่ไม่กี่ครั้งนะคะ แล้วก็เอามาทำ เอามาตัดต่อไอ้ KineMaster อะไรพวกเนี้ยทำก็ทำไม่ได้ คือเริ่มแก่แล้วใช่ไหม <laughs> แล้วมาลงเรียนกับครูจอยอีก ก็ไม่มีเวลาที่ว่าไม่ใช่ไม่มีเวลาคือเวลามันไม่ตรงกันใช่ไหมคะ เวลาที่บ้านเรากับที่นี่ที่อยู่อเมริกา เวลามันไม่ตรงกัน คือเราก็อยากนอนให้เต็มเวลา 8 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ คือเริ่มแก่แล้วเราก็เริ่มทำตัวให้มันเฮลตี้หน่อยนะคะ ก็จะนอนให้เต็ม 8 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่บางทีมันก็ไม่ถึงนะคะ บางทีตื่นนอนมาตอนเช้า 2 โมง เอ้ย ตื่นไม่ใช่ตอนเช้า ตี 2 ตี 3 ตื่นนอนมา แล้วก็นอนไม่หลับ ก็จะมานั่งดูโทรศัพท์ ก็ไม่นั่งหรอก ก็นอน เอาโทรศัพท์มานอนดู นอนดู เสร็จแล้วกว่าจะนอนหลับได้อีก แล้วก็มาตื่นอีก บางที 8-9 โมงนะคะ มันก็ไม่ตรงเวลา คือมันมีอะไรที่ไม่อันนี้อ่ะ ก็พยายามนะคะ พยายามที่จะทำให้เวลา พยายามที่จะพูดยังไงอะ พยายามที่จะให้ตัวเองมีเวลาบ้าง คือวันนี้อะฟรีละ ตอนนี้บ้านเริ่มเข้าที่เข้าทางละ ก็มีเวลามานิดหน่อย มีเวลามาแต่งหน้าแต่งตัวอยู่บ้านนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน ก็เลยมีเวลามาโพสต์นิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า จะมาพูดอะไรให้ฟังอีกเยอะแยะมากมาย มีเรื่องที่จะพูด มีเรื่องที่จะเล่า เอา เอาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีกว่านะคะ เพราะตัวเราเริ่มแก่แล้ว เราก็จะมาดูแลสุขภาพกัน ว่าเราจะทำยังไง มันจะมีนาฬิกาชีวิต ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ เรื่องนาฬิกาชีวิต เดี๋ยวคลิปหน้าที่จะมาเล่าให้ฟังว่านาฬิกาชีวิตมันเป็นยังไง ถ้าเราปฏิบัติตามนั้นน่ะ มันก็น่าจะโอเคนะคะ ลองดู โอเค ติ๊กก็จะเริ่มลุยแล้ว ตอนนี้ลุยค่ะ ลุยดูลองดูสักตั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ว่าจะได้ผลไหม จะโอเคไหม <laughs> ลองดูนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยนะ คุณติ๊กดอกไม้และหัวใจ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ๋อ แต่ที่ผ่านมามันมี ติ๊กจะลงกับแฟนติ๊ก เกี่ยวกับภาษาอังกฤษวันละคำอะไรประมาณนี้ จิ๊กจิ๊กแล้วนะ แล้วก็เมื่อวานลงไปเป็นคำกลอนนะคะ กลอนสมัยเป็นนักเรียนอะ พอดีไปเจอสมุดเอามาด้วยที่นี่นะคะ พอดีไปเจอคนคือย้ายบ้านใช่ไหมคะ ก็เลยมาเจอของเก่าๆ ก็เอามาดู มันมีกลอนน่ารักน่ารัก สมัยเป็นนักเรียนแล้วอะชอบ ก็เลยเอามาลงให้แฟนเพจดูนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ที่จะอันนี้เหมือนกับนักเลงกรอย่านอนเปล่า สมัยก่อน สมัยเป็นนักเรียนนะคะ ก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีสลับกันไป ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันต่อไปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ